ตอนนี้มาถึง แถวแถว รามทำไมถึงมาที่นี่มาไกลมาก อยู่มธนะแต่มาถึงที่นี่เลย ถ้าสมมติว่าขอเขาว่าถ่ายได้ไหม ถ้าถ่ายได้เราก็จะ ถ่ายมาฝาก นะจ๊ะ จริงๆเหมือนเคยมาที่นี่แหละ มันอยู่ตรงข้ามกับมอราม ใกล้ๆ ตรงข้ามกับมอราม คือวันนี้โชคดีมากที่รถไม่ติด แบบว่า ไม่ติดเลย ทุกเส้นที่มา ไม่ว่าจะเป็นนวมินทร์ ลาดพร้าว บางกะปิ รามคำแหง รามอินทราคือไม่ติดเลย งงเหมือนกัน วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะ
คุยมันเลยลงมาตรงนี้ อืมอืม
อุ้ยหนูเป็นญาติสมจิตเหรอ
สงสัยต้องมากินบ่อยๆ ถ่ายเหมือน มีเพื่อนบอกว่าหนูถ่ายเหมือนแบบ
ทำไมอ่ะ
ลูกพ่อ
ทำไม
แม่ที่แบบว่า ชอบไปถ่ายแบบ ถ่ายถ่ายแล้วยื่นกล้องอย่างเงี้ย
หรอ
เคยเห็นปะ
เคยเคยก็ไม่ขนาดนั้นป่ะ
หนู เอออารมณ์ประมาณ
ยังไงอะต้องมีไม้เซลฟี่แล้ววะ
ก็คือมือมัน มือมันได้แค่นี้
เออมือมาได้แค่นี้
โซนมืดก็ได้อยู่ เห็นปะ
เออเออเออมืดแล้วสวยนะ
ถ้ามืดอะสวย หนูก็เลยถ่ายภาพมืดบ่อยไง เหนื่อยมากทุกคนและในที่สุดเราก็ ถึงห้องแล้ว ดูสิ เราได้อะไรมาบ้าง อันนี้ เพิ่งมาส่ง อันนี้ก็เพิ่ง อุ๊ย อันนี้ก็เพิ่งมาส่ง แล้วก็ เราจะมีแบบว่า อันนี้คือชุดครุยนะคะขอวางได้ไหม วางได้ อุ้ยแกมันจะยับไหม ได้มาตั้งแต่ บ่ายสอง จนถึงห้องเนี่ย เพิ่งได้ได้กลาง จะมารีวิวก็ อะไรอยู่ หอมมาก หอมมาก แหละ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  เอาออกมาให้ดูกัน แล้วก็ อันนี้คือแบบ เช่ามานะ คงไม่ได้ถ่ายคงไม่ได้ โครงไม่ได้ใส่ให้ดูวันนี้ นะจ๊ะ ก็ เช่าก็วันเดียวก็ได้เลยนะ มันมีขนขนด้วยทุกคน โอเค เราจะต้องเอาออกมาขน มออื่นเขามีหมวกนะ แต่มอเรามีหรือเปล่า ไม่เห็นนะ โอเค เดี๋ยวเอาไปแขวนแป๊บหนึ่ง ลืมเอาน้ำแช่ตู้เย็นมา น้ำเย็น กินน้ำแบบแป๊บหนึ่ง ให้สว่างสวย แป๊บหนึ่งนะทุกคน เหนื่อย สองวันติดแล้วโอ้ นี่คือสิ่งที่คู่ควรกับเรา อืม เราต้องทำผมแบบไหนไปนะ ช่วยบอกที ได้ไหม โอเค เลื่อนอีกนิด โอเค <laughs> มันไม่ใช่ มันไม่ มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้มานานแหละ ที่นั่งนะจ๊ะ ซื้อมา จาก อยู่ฟิลไปซื้อซื้อถึง The mall เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท แล้วก็ มีที่ไปซื้ออุ้ยแม่ต้องบอกว่าเราฟุ่มเฟือยแน่เลยอะแต่ว่ามันเป็นต้นคริสต์มาสแรกของเรานะ ก็เลย ก็เลยซื้อ ซื้อมาตกแต่ง ต้นคริสต์มาสแรกหมายถึงว่าการ การเริ่มต้นนะ แล้ววิดีโอน่าจะให้ดูดูต้นคริสต์มาสกับแกะของที่ช็อปมา คือ มัน มันทำให้ อบอุ่นหัวใจขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่ได้ต้นคริสต์มาสนี้มานะ ก็ไม่นอนตรงเตียงเลยจ้ะ นอนตรงโซฟาตรงนี้จ้า แบบนี้ น่ารักไหม อันนี้ บอกในนี้ละกัน เพราะว่าคลิปหน้าเราจะมาแต่งต้นคริสต์มาสกันนะ คือแต่งไปแล้วแหละนิดนึง อันนี้ใหญ่ๆ สี่สิบห้าบาท อันนี้ห้าสิบบาทได้ ได้กี่อันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า น่าจะสิบอัน นะทุกคน แล้วก็อันนี้ คือจริงๆอ่ะมันจะไม่ฟุ่มเฟือยเลยนะ แต่ว่า เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ซื้อของอะไรแบบนี้บ่อยขนาดนั้น ก็เลยซื้อได้ อันนี้มีกี่ลูก สอง สี่ หก แปด เอ๊ะ อันนี้มีเก้า อันนี้ก็น่าจะมีเก้ามั้งเนี่ย อันนี้ หกสิบบาทนะจ๊ะ เต็มโต๊ะรกไปหมดห้อง อ๋อ อันนี้ ไม่ได้ ไม่ได้จะซื้อมาพันนะ จะซื้อมาวางไว้เฉยๆ หมายถึงว่าวางใต้ต้นไม้อะ อันนี้มัน หกสิบห้าบาท หกสิบห้าบาท เราไปจัดต้นคริสต์มาสให้ ให้ หลายงานแล้วนะ แต่ไม่เคยมีต้นคริสต์มาสเป็นของตัวเองเลย ก็อันนี้อีกอันหนึ่ง หกสิบห้าเหมือนกัน แกะเลย สิ ต้องเอามาคล้องคอสักหน่อย ทีแรกจะเอาเครื่องหัวมาด้วย แต่แบบ มีความรู้สึกว่า มันแพงไปนิดนึง เครื่องหัวนะจ๊ะ เฮ้ย มันจะขาดไหมล่ะคุณแม่ อ๋อ เขาติดขนาดนี้เลยหรือโอ้โหคุณพี่ The mall บางกะปิจัดงานสวยมากแก โซนข้างบนอะยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไปเดินดูเลย แค่แบบเห็นแบบ เห็นแบบ ราวสะพานก็รู้สึกว่าแบบสวยอะ จัดไม่เหมือน จัดไม่เหมือนฟิวเจอร์นะคะ บางกะปิ The mall บางกะปิ โอ้ย อันนี้กินหม่าล่าไปแล้วนะทุกคนเลยแบบว่า เพิ่งกินหม่าล่าครั้งแรกในชีวิตเลย จริง เรื่องจริง อันนี้พูดจริง คือเขาดังนานเขาดังมานานแล้วใช่ไหม พวกหม่าล่าอะไรพวกเนี้ย แต่เวลาเข้าร้านพวกหม่าล่าจะชอบไปกินน้ำซุปแบบ ซุปกระดูกหมู ผสมกับต้มยำ อืม เป็นคน เป็นคนแบบชอบกินรสประมาณนั้น แล้วก็ไม่เคยเลือกกินหม่าล่าเลย เออ แล้ววันนี้เพิ่งไปกินมา เพราะว่า เพราะว่าน้องพนักงาน เขา เขายิ้มหมายถึงว่าเขายิ้มแล้วเขาก็คุยกับเราดีนะ ก็เลยโอเค กินได้ ลองก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบร้านนั้นคนไม่เยอะด้วยแล้วก็คนที่ไปนั่งก็เป็นแบบคนเดียวไงแบบ <laughs> ไม่ได้มาเป็นกลุ่มใหญ่ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคเข้ากันได้ ก็เลยไปนั่งนะคะแล้วก็พอไปนั่งปุ๊บก็บอกพี่ที่ อยู่แถวนั้น ว่าแบบ เออหนูอยู่บางกะปิ อืมก็เลย ก็เลยได้มา กินด้วยกัน เจอกัน ง่วง